สลิปโชว์ไปแล้วครับผมนะหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบขี้กุติ๊กติดเลยครับผมนะ ส่วนครับวันพีซบอดี้ลัสเจ้าเก่าเวลาเดิมตอนนี้คือจะมีเป็นเรื่องของตัวละครใหม่จากกาชาที่เป็นกาชาบอดี้เฟสตัวละครระดับตำนานที่เป็น legend นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเขาฉลองวันเกิดมังกี้ดีลูฟี่สองศูนย์สองสี่โดยการที่เอามังกี้ดีลูฟี่ที่ใส่ชุดสวมชุดตอนที่อยู่เอ็กเฮดมานะครับผมอ่าซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวสายวิ่งสีแดงนั่นเองนะครับผมนะความสุดความน่าสนใจของกาชานี้คืออะไรเขา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องของ basic อยู่แล้วนะครับผมนะโอกาสที่จะ drop ตัวนี้นะครับแต่ความน่าสนใจของเขาก็คือเขาเนี่ยให้การันตีตัวละครระดับนานสี่ดาวหนึ่งตัวเลยถ้าหากว่าคุณนั้นกดการ์ดทองเข้าไปนะครับผมนะซึ่งการ์ดทองให้กดได้ทั้งหมดเก้าใบด้วยกันใบหนึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทด้วยกันนะครับผมนะอ่าแล้วก็ซื้อหนึ่งครั้งเราจะได้เพชรสี่สิบหกเพชรนะครับผมแล้วก็เมื่อใช้อุ้ย ไอไอไอแมวมึงกระโดดกัดขาผมขอโทษด้วยนะครับผมนะถ้าหากว่าคุณกดหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นการหมุนกาชาต่อเนื่องยี่สิบครั้งด้วยกันนะครับผมแล้วก็การันตีตัวละคร legend หนึ่งตัวนะครับแต่ที่เขาบอกว่าการันตีละคร legend หนึ่งตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาการันตีตัวที่อยู่หน้าตู้ไหมแต่จากการอ่านแล้วผมว่าน่าจะไม่นะครับผมนะดูจากทรงแล้วนะครับผมโอเคกดไปเลย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทด้วยกันนะผมนะอ่ะเราชำระโดยการชำระผ่านพร้อมเพย์นะครับผมนะอ่าในขณะที่เราทำการรอชำระเราก็สแกนไปเลยนะครับผมอันนี้ คลิปนี้น่าจะเสียประมาณ สองพัน ได้นะครับผมนะโอเคสลิปโชว์ไปแล้วครับผมนะ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ขี้กุติ๊กติดเลยครับผมนะแต่ก่อนที่เราจะทำการไปเริ่มเล่นกันเรามาอยู่ที่เจ้าเก่าเวลาเดิมของเรา ซอมบี้ขีดลัช ดอท เน็ต รับส่วนรหัสเกมโนเกียหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งจะมีเป็นเรื่องของดองเพชรหลายเกมด้วยกันนะครับผมนะเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทนะครับกับเกม One Piece Bounty Rush มีสองระบบด้วยกันมีทั้ง บี บี เอฟ โซ ดราก้อนบอล Legend มีทั้งเอ่อ Black Clover ด้วย Solo Leveling แล้วก็ One Piece H คูดด้วยนะครับผมนะโอเคเลื่อนลงมานะสังเกตได้นะครับผมนะว่าจะมีทั้งระบบ Android ครับผมแล้วก็ระบบ iOS ใครใช้ระบบอะไรก็ซื้อระบบนั้นโดยการที่ผมจะมาแจกสองรหัสที่เป็นของระบบ Android นะครับผมนะแล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมใครจะได้รหัสกี่พันเพชรก็เรื่องของพวกคุณเอาไม่ใช่ละ ก็ใครได้ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมผมซื้อแค่สองรหัสนะครับผมนะสี่ร้อยด้วยกันครับผมเพราะว่าเราจะได้เหลือหกร้อย point เก็บไว้ใช้เมื่อชาติหน้าตอนบ่ายๆวันที่อากาศดีๆด้วยนะครับผมโอเคสองรหัสเราได้มาแล้วนะครับทีนี้เราก็เหลืออยู่หกร้อยอ่ะเราลองทำการสิบบาทสักห้าทีซิถ้าไม่ได้กูก็เลิกแค่นั้นห้าทีซิงดิบ็อกเข้ามาอือหือเกลือสวยๆไปห้าทีงามๆนะครับผมนะเท่ากับว่าไม่ได้รหัสโอเคเรามาดูกันว่าตรงนี้กูได้หรือยังเพราะเงินกูไปแล้วนะครับผมโอเคเรากดดูน่าจะได้แล้วหรือเปล่านะครับผมโอเค เราปิดไปปิดไม่ได้ด้วยแล้วจอค้างด้วยนะครับผมนะแล้วเงินกูบินแล้วด้วยโอเคเราซื้อไป Special Ticket ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรับของมาคือใช้แค่หนึ่งใบถ้าหนึ่งใบแล้วได้ได้เลยสำหรับผมมองว่าคุ้มแต่ถ้าหนึ่งใบแล้วไม่ได้สำหรับผมมองว่าพ่อกูตายนะครับผมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเป็นสีทองอยู่แล้ว ค่าทองแล้วสามสอง จี อาร์ ด้วยอู้ถงทองครับสามสอง จี อาร์ ไหมครับผมนะแล้วสามสองครับ สามสองแล้วไม่ขออะไรมากขอแค่มังกี้ดีลูฟี่มาหนึ่งตัวปาร์ตี้อย่างนี้มาหรือเปล่าวัยรุ่นชีวิตดักออมชิกบองออฟเยถ้าหากว่าพร้อมแล้วซิกดี้ฮังเบ้เข้ามาครับผมนะซื้อเข้ามาซื้อเบก้ากลายเป็นสายโล่มาอีกหนึ่งกลายเป็นบูจิและสายโล่มาอีกหนึ่งกลายเป็นเซฟขาแดงโล่แดงมาอีกกลายเป็นอาวิด้าล่างอ้วนและกลายเป็นโล่เซฟขาแดงซ้ำมาอีกหนึ่งและโล่กลายเป็นโคบี้ไบอันโคบี้ไบอันกับสายโล่มายังไม่ใช่ลูฟี่ตัวนี้เป็นตัวสีดาวหนูน้อยคายะครับผม โอ้โห มังกี้ลูฟี่เกียร์สี่บาวคือแมนมาคายะเด็กสาวหมู่บ้านสี ก็สายวิ่งมาอีกหนึ่งกลายเป็นอาวิยา มาดิหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบบาทไอสัตว์คัมบักเกเต้ PDN เว้ยเออ เอ็กซ์ เอช Monkey D ลูฟี่ครับผมนะมาหนึ่งตัวเท่ากับกลายเป็นสายมาอีกหนึ่งกลายเป็นอุซปปุงครับผมนะสายโลคุโรอบิและกลายเป็นหมัดมาอีกหนึ่งครับผมนะบังขึ้นมาเอาบราหรือเปล่าเฮ้ยเอาบรา เนี่ยรหัสนี้กูยังไม่มีไอ้สัตว์เออเผาลูเรียอัลเบอร์หรือว่าคิงแห่งเพลิงไหม้ครับผมหรือว่าคิงแห่งเพลิงนรกโลกีนั่นเองครับผมปุ๊บกลายเป็นสายโลบูจิมาอีกหนึ่งแล้วสายวิ่งมากับบรูคยู โรมอแกนมาอีกหนึ่งแล้วกลายเป็นสายวิ่งเฮเมโปเด็กเปรตและวิ่งมาอีกหนึ่งมันคาบาจิจังมัดมากลายเป็นนามาสเต็กคาราเมลอาราบัสตาและมิสเวนเดย์หรือว่าพุดดิ้งยางครับผมนะชื่อพุดดิ้งเขาเรียกเรียกอะไรวะเออกูลืมชื่อแล้วไอหัวฟ้าครับผมนะเฮ้ยซันจิโรยเวดดิ้งหรือเปล่าเอ้ยโรยเวดดิ้งสายวิ่งกระโดดคอสโวคีเต้โบมกระโดดทีปากครับผมนะโหดจัดครับผมนะโป้มาเรียบร้อยครับผมนะเออ นะไอตัวนี้มันคือวีวีนะครับผมจำผิดนะครับขออภัยด้วยแต่ว่าพันหกดับเดียวเราได้เป็นลูฟี่อย่างนี้แล้วก็แปลว่าดวงโคตรดีเลยแล้วเหลืออีกสามพันเพชรนะรหัสนี้สบายใจเฉิบได้กดไปสักหนึ่งทีเบาๆไป ปุ๊บมากันเป็นบอร์ดอ่าถ้าหากว่า กดจนเหลือ สามพัน เพชรแล้วยังไม่ได้อีกตัวแปลว่าผมหมดแล้วดวงผมหมดแล้วแล้วผมนะเออเท่ากับโอกาสเหลือแค่สองทีหมดครับผมอ่าโอกาสเหลือแค่หนึ่งทีครับผมนะดวงผมจะหมดไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อิสกรีฮังตีฮังตีพอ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 งไตโอ้โห หมดครับผมอันนี้ดวงหมดจริงแต่เราจะใช้ดวงส่วนที่เหลืออยู่อีกนิดหน่อยครับผมนะเพื่อสู้ชีวิตถ้าพร้อมแล้วไปครับ สุดมาโอ้โหแม่งมาสามไม่ใช่มาสามแล้วธงดำมึงจะมาสามหาปัชมึงเหรอครับผมนะโอ้โห มาสามแต่บอดฉันก็ไม่เข้าใจแกเหมือนกันครับผมนะไม่ขออะไรมากครับผมสุดท้ายแล้วพักโอเคสมบัติทองธงทองหรือเปล่าขอแค่ธงทองก็สามสองยาสามสองยามาฟองสบู่เน้นๆปักเข้ามาแล้วภูสีทองแค่นี้คือเลิกคุยกันนะผมนะภูสีทองแค่นี้คือเลิกคุยกันเท่ากับว่าเป็นภูทองมาสกิปปัปตะมาอีกหนึ่งนั่นแหละมาดิ มังกี้ดีลูฟ่ามาอีกหนึ่งครับผมนะถือว่าดวงยังใช้ได้อยู่ถ้าหากว่าเต็มสิบผมให้ไปเลย เจ็ดจุดห้า ครับผมนะปุ๊บเข้ามาเฮ้ยเป็นสมบัติทองสมบัติทองแล้วไม่มีฟองสบู่เท่ากับธงแดงแบบนี้กระโดดมา สิบสี่ จี อาร์ แล้วกลายเป็นภูสีดำจบครับผมนะเท่ากับบอร์ดไอ้เชี่ยอยากเมามันสกันบูแตสเลยอะแคเลสฟิลถ้าหากว่าพร้อมแล้วมากันเป็นสมบัติดำและสามสอง จี อาร์ อีกกลายเป็นธงแดงกระโดดมากลายเป็นภูสีอะไรขอภูสีทองได้ไหมเป็นสีแดงมาสกิปปั๊บปะมากลายเป็นสายหมัดบางคือแมเกสี่เดโลซ่าเท่ากับว่ามันยุทธทัชคิดลูกี้หน้าปิหน้ากีครับผมอ่า โอ้ผมนะอ่าคิดกลุ่มโจรสลัดกับตันคิดที่โดนตัดบทไปแล้วนะตอนนี้และจังหวะนี้มาอีกหนึ่งเท่ากับว่าสุดท้ายเลยผมความจริงคือกูควรหยุดได้แล้วนะเพราะมันได้เจ็ดสิบแล้วไง เออเนี่ยปอกกลับมาเป็นสายโลดอันนั้นคือไม่ไม่ควรเล่นต่อละ ถ้าควรเล่นต่ออู้คุณพ่อ กูลาลาลา คุณพ่อมาครับผมนะเออกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวกับตันหนวดขาวเอ็ดวาร์ดนิวเกตกับสายวิ่งบาร์แมนมาอีกหนึ่งเท่ากับว่าเป็นตัวละครเฮ้ยไอ้เชี่ยมาเฉยได้อันเบอร์มาอีกหนึ่งแล้วก็ได้เป็นควีนแห่งโลกเลื้อนโรคระบาดมาอีกอ่ะเออเป็นไซบอร์กควีนนะครับผมอ่ะนี่เฮ้ยว่าตึงครับผมนะเออเว้ยขับดีจัดเลยอ่ะเป็นตัวที่ ไอไอไออันเบอร์เนี่ยมันเป็นตัวที่อยู่ใน meta เหมือนกันนะครับผมนะซึ่งถ้าหากว่าใครที่แบบเล่นดองเพชรแล้วอยากได้จะได้ไคโดใช่ไหมส่วนใหญ่อะกดประมาณห้าร้อยเพชรอะก็ได้อันเบอร์แปดสิบกันแล้วนะเผลอๆบางคนก็ได้เวลร้อยเลยนะไอตู้เนี้ยครับผมนะไอรหัสของผมที่มีเออมองบรังโนแลนนะครับผมนะกับไอพวกเซนโทมารุนะครับผมผมมีอันเบอร์เวลร้อยเลยนะซึ่งผมกดไปแค่ประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะไอตัวนี้ก็เลยเป็นเลเวลแปดสิบนะผมนะคือมันเป็นอะไรที่ดวงดีมากนะครับผมแล้วก็มีเป็นกาชากาชาหนึ่งที่น่ากดมากครับผมนะถ้าหากว่ากดหนึ่งทีจะได้เป็นของขวัญพิเศษกาชาซึ่งของขวัญพิเศษถามว่าคืออะไรของขวัญพิเศษก็คือเป็นเรื่องของมีโอกาสได้เป็นเอ่อเหรียญที่ support กับกลุ่มหมวกฟางนะถ้าหากว่าสวมใส่กับกลุ่มหมวกฟางแล้วมีโอกาสได้พลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกัน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือความโหดเท่ากับเสียแค่ยี่สิบห้าเพชรนะเราก็กดไปสามทีก็มีโอกาสที่จะได้เป็นตัวละครต่างๆนานาแบบลูฟี่จากหลายภาคโอนิชิมะเกียร์สี่สเน็กแมนอะไรเงี้ยมีโอกาสได้หมดครับผมโอ้ ไอ้เหี้ย คันจูมาหนึ่งตัวครับผมแล้วก็เป็นมังกี้ลูฟี่เลเวลแปดสิบกับสเน็คเกอร์บาร์เลเวลร้อยไปเลยจังหวะนี้ ไอ้เชี่ยเท่ากับว่าผมทำเป็นเอ่อเหรียญสามสามลูฟี่ได้ครับผมนะเออผมขอแค่ถ้าสมมติว่ามีโอกาสที่แบบผมดวงดีผมได้ลูฟี่เรโรซ่าหนึ่งตัวผมมีหรือยังผมไม่แน่ใจนะอ่ะตัวที่ผมอยากได้อ่ะตัวนี้อยากได้อยากได้เพราะว่ามันทำทำเหรียญซับด้วยกันได้นะครับผมนะเออถ้าได้มานะวิกาชาตัวต้นเดือนต้นเดือนมีกาชานี่เหรอโอ้โหมันจะบ้าหรือเปล่ามันแบบเรื่องให้เสียเงินนะครับผมนะอีกสองทีนี่คือความโหดของกาชานี้ครับผมสกิปปั๊มตามาอีกหนึ่งอุ้ยมาครบกูมีทุกตัวแล้วรหัสนี้คือรหัสนี้ผมบอกก่อนว่าผมทันตู้สิบนะเป็นรหัสที่ผมกดตู้สิบไปแล้วผมก็ดองไว้ไม่ได้เล่นมานานมากนะครับผมนะแล้วได้มาสองเหรียญครับผมเท่ากับว่ามีลูฟี่ทาโร่แล้วครับผมนะโอเคโหมันมันมันมีโอกาสได้เท่าไหร่ผมอยากรู้ว่ะโอกาสโอกาส drop ลูฟี่เท่าไหร่อยากรู้อ่ะเลื่อนลงมาครับผมนะเออก็คืออุ้ยบางกี้ลูฟี่มันสิบเปอร์เซ็นต์นายสัตว์ตู้ bug อะตู้เนี้ยคือแบบใครกดรหัสดองมานะครับผมผมแนะนำว่ากดตู้นี้ก่อนเลยอะคือยังไงก็การันตีว่าได้ลูฟี่เล่นแน่ๆแล้วถ้าหากว่าเป็นเหรียญซ้ำบวกฟางด้วยคือใส่แล้วตึงเหรียญสิบแปด สิบแปดคูณสามเท่าไหร่ครับผมนะสิบแปด แปด สอง สาม หก แปด สาม สี่ เก้าครับผมนะสิบแปดคูณสามเท่ากับห้าสิบสี่ สี่สิบเก้าบ้านพอง <laughs> เออกลายเป็นสายบัตรกูขอเดโรซ่ามาลูฟี่เดโรซ่าหน่อยใช่ปะวะเฮ้ย เออนั่นแหละไอ้เหี้ย ทำไมถึงอยากได้เดโรซ่าครับผมนะลูฟี่เดโรซ่าสามารถที่จะทำเหรียญเท่ากับเอ่อคู่กับบาวแมนได้นะครับผมเนี่ยคืออยากได้มากครับผมนะเป็นเดโรซ่าที่พันธมิตรคู่กับอ้าวมาสองตัวเวลเจ็ดสิบไปดิไอสัตว์แล้วโคกแตกไปดิเออโอ้โหเท่ากับว่าเนี่ยผมทำเหรียญเป็นเอ่อสามลูฟี่ได้เลยครับผมนะตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายถ้าหากว่าผมมีเป็นลูฟี่โคลอเซียมเหรียญสีชมพูผมก็สามารถที่จะทำให้รหัสเนี้ยมันเป็นเหรียญจนเจ็ดสิบแบบกลุ่มหมวกฟางได้เลยนะครับนี่คือความตึงเลยนะครับผมคือความโหดเลยนะครับผมนะเออโหแล้วนี้แม่งเวลแปดสิบครับผมบาวแมนแปดสิบมาแล้วดูผมทันตู้ตู้สิบเท่ากับว่าผมมีตัวละครที่เลเวลร้อยค่อนข้างเยอะมากอย่างสเต็กแมนเนี่ยผมเอาไปวิ่งเล่นได้นะครับผมนะเอออันนี้วิ่งเล่นได้ ตัวที่ผมเล่นได้เป็นหลักๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องของลูฟี่ตัวใหม่ที่หากว่าเราได้มาแล้วก็เป็นเลเวลเจ็ดสิบนะครับผมนะนั่นก็คือเป็นเรื่องของลูฟี่ เอ็กเฮด นั่นเองนะตัวนี้กลายเป็นสายหมัดนะเฮ้ยเป็นสายวิ่งขอโทษด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีเป็นดอมชูส skill ค่อนข้างที่จะตึงเหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็สามารถที่จะทำเป็น boost สองได้ด้วยนะครับผมผมก็ยัด boost สองเลยตัวนี้เพราะว่ายังไงผมก็ต้องทำเป็นเลเวลร้อยอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำการยัดเศษฮะ ให้เป็นเลเวลร้อยเลยผมก็ลืมแล้วว่าเออมันต้องใช้เศษเท่าไหร่แต่เศษของผมเนี่ยจำได้ว่ามีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย นะถ้าหากว่าผมยัดไปสองร้อยก่อนผมก็เท่ากับว่าได้ตัวนี้เป็นเลเวลแปดสิบนะครับผมนะโอเคเรายัดแปดสิบแล้วก็ใช้ประมาณแปดร้อยเศษครับผมนะสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองหก สองสี่แปด แปดร้อยเศษเท่ากับจะกลายเป็นเลเวลหนึ่งร้อยพอดีแต่ถ้าหากว่าไม่อยากจะเสียเศษใช่ไหมอยากเก็บเศษไว้อะไรเงี้ยครับก็คือเราก็ใช้เพชรกดเพื่อส่งหาแต่ว่าก็ต้องใช้ดวงค่อนข้างที่จะ เยอะอีกนะครับเพื่อที่จะพิชิตมันมานะครับผมนะเพราะฉะนั้นผมก็ขออนุญาตใช้เสพเลยละกันเพราะรหัสเนี้ยถ้าหากว่าผมทำการรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมผมก็แจกอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะว่าผมจะแจกรหัสถ้าหากว่ามันติดเพชรแบบสักเหลือพันสองพันเนี่ยผมก็แจกให้ไปต่อได้เลยสำหรับคนที่เป็นระบบ Android นะเออผมว่าแม่งอย่างเงี้ยดีกว่านะครับผมเนี่ยสมมติว่าผมได้มาตอนนี้ผมก็แรงผู้เล่นสิบใช่ไหมอ่ะผมก็มีเหรียญอะไรเหรียญคาคุใช้เหรียญอะไรอยู่นะครับผมอ่ะเป็นเป็นเหรียญรออยู่นะอ่ะตอนนี้ผมไม่มีเหรียญลูฟี่เลยนะครับผมนะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำให้ดูรอบหลังก็ได้นะอันนี้ก็คือทำเป็นเลเวลเก้าสิบสองไปนะครับผมนะ ทำเลเวลเก้าสิบสองไปแล้วก็เอาไปลงเอ่อ survival หนึ่งร้อยนะมันจะกลายเป็นเลเวลร้อยพอดีนี่ก็ความจริงโอเคเดี๋ยวไปดูรหัสแรกกันดีกว่าที่เราสุ่มมาทั้งหมดสองร้อยบาทนะครับผมนะเออคือมันถูกมากนะท่านผู้ชมผมอยากจะบอกดับแรกผมไม่ขอนะมาผมขอสามพันเพชรที่ติด อี เอ็กซ์ ได้ไหมถ้าหากว่ารักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะเชฟป้าป้าน่ารักไหมพี่ครับผมดับแรกเราวางไปซิกดีฮังปอซิกดีฮังปาครับผมโอเคซิกดีปอเข้ามาผมวิ่งชื่อตัวละคร แอล ดี ด้วยครับผมนะคือใครได้ไปคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วการเป็นภาษาจีนวิธีการเปลี่ยนภาษาจีนเรากดที่ซ้ายบนตรงนี้แล้วก็อันที่สี่อันที่สี่แล้วเปลี่ยนภาษาไทยครับผมเปลี่ยนภาษาไทยจะให้โหลดนิดหน่อยครับผมนี่สบายใจเฉิบครับผมนะเออโป้งเข้ามาครับผมนะอ่ะกดเข้ามาซิกดีปอ ไม่ขออะไรมากเว้ยเพื่อน กูขอแค่นิดหน่อยเว้ย กูขอแค่สี่พันเพชรอะกันเองครับ ห้าพันเพชรครับผมเห็นไหมบนขวาสังเกตบนขวาดูได้เลยครับผมนะห้าพันเพชรมาเท่ากับกี่เศษอูของขวัญมังกี้ลูฟี่ยังไม่ได้รับด้วยจังหวะนี้ครับผมเท่ากับเพชรทะลุ อ่ามีรับรับเพชรอีกห้าสิบเท่ากับเพชรทะลุแล้วหนึ่งครับผมนะเท่ากับเพชรทะลุแล้วหนึ่งครับสบายใจเฉิบได้ใช้เวลากองหยา โอ้โหแล้วของรับอย่างเยอะครับผมนะถ้าหากเขาใครรับเรากินครบสิบหกวันก็เพลินเลยอู้แล้วแม่งมี skin ของอันเบอร์ที่เป็นตัวแดงด้วยเฮียโคตรเวอร์ครับผมนะอะแล้วเพชรทะลุไปห้าสิบครับผมนะเพชรทะลุไปเท่าไหร่เพชรทะลุไปหนึ่งร้อยแล้วเพชรทะลุไปร้อยห้าสิบเพชรทะลุไปเอ่อสองร้อยนะครับผมนะเพชรทะลุไปสามสองร้อยห้าสิบและเพชรทะลุสามร้อยครับผมหูเพชรทะลุสามร้อยเฮ้ยหูเพชรทะลุสามร้อยห้าสิบเลยเหรอเท่ากับกูจะกดเล่นได้เจ็ดที กูกดเล่นได้เจ็ดทีแล้วมีฟรีอีกครับผมนะเอาแล้วมีห้าใบหรือเปล่าอู้มีห้าใบอีกครับผมมี boost มี boost หนึ่งกับ boost สองฟรีอีกครับผมนะอู้แล้วมีไคยาโดอีกครับผมนะเออนะครับผมถ้าหากผมกดตัวนี้ขำๆมากดขำๆนะสมมติว่ากดไปทีนึงแล้วแม่งเผลอได้ไคโดขำๆเลยอะป๊อกเข้ามาอ่ะมันดำอย่างนี้คือไม่น่าได้ละอ่ะสามสอง จี อาร์ ใช่ไหมยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ กระโดดมาเป็นภูทองถ้าภูภูแดงก็มีสิทธิ์เล่นมีสิทธิ์เล่นและสายโล่ไม่น่าใช่เพราะว่าไคโดมันสายวิ่งครับผมนะสายโล่มากลายเป็นมิสเตอร์ทรีเจ้าเทียนนั่นเองครับผมนะเกลดิโน่ครับผม โอ้โหเจ้าสามเจ้าสามสยามเมืองยิ้มผู้ที่มีบทช่วยเหลือเอสเพื่อเอาเออเอาเอาเทียนตัวเองนะทำเป็นกุญแจให้กับลูฟี่ไขโซ่ตรวนหินไคโรเซกิครับผมนะช่วยเอสมาคีมาแล้วหมดไปแล้วจังหวะนี้เฮ้ย แต่คือยังมียังไงคือเพชรผมก็ยังตันอยู่ไงนี่คือคือโจทย์เลยครับผมนะเพชรผมก็ยังห้าพันอยู่ครับผมนะผมกดแบบเอาสนุกแล้วตอนนี้นะครับผมนะเพราะว่ารหัสนี้คือเราแจกอยู่แล้วไงเราก็สบายใจเฉิบอยู่แล้วครับผมนะโป้งเข้ามาอ่ะผมขออีกทีนึงแล้วเดี๋ยวไปไปกดตู้ไคโดโลอ่ะอันนี้ไคโดวิ่งไคโดไฮบริดผมมองว่ายากมากเพราะว่าโอกาส ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะเออมันไม่ได้ง่ายนะแต่มันยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ แล้วภูสีทองมีเล่นดีได้เล่นแดงอย่างนี้คือจบละสายวิ่งยังไงก็ไม่ใช่ไคโด เห็นไหมครับผมเป็นโคบี้ไบอันครับผมนะโคบี้ในตอนที่เป็นทหารเรือขี้เปียกกำปลือนะครับผมอันนี้โอเคพันจ่าเอกโคบี้มาอ่ะอีกสักทีเป็นไรไปเพราะมันมันล้นมาสามร้อยสามสามร้อยห้าสิบใช่ไหมล่ะผมก็กดไปสองร้อยก็คงไม่เป็นไรครับผมนะปุ๊บเข้ามาอ่ะพออันนี้พักอันนี้คือพักครับผมนะเดี๋ยวไปกดตู้โล่อีกสักทีสองทีและเดี๋ยวไปรับเพชรให้นะครับผมนะเออให้ให้ได้เล่นกันขำๆและอันเบอร์ไม่ไม่ออกเลยประเด็นนะปกติมันควรจะมีอันเบอร์มาทักตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยถ้ากดตู้เนี้ยผมมองว่าแม่งไม่น่ากดอืมมันมันใช้แค่สี่สิบเพชรกดทีนึงใช่ไหมอ่ะถามว่าทำไมไม่น่ากดก็มันไม่ได้อันเบอร์ตัวใหม่อ่ะมันได้เป็นการันตีคิงตัวใหม่แต่เสือกได้เป็นสายวิ่งมาเฉยนะครับอันนี้ วงเข้ามาหุ้ยกันตัวอะไรอ่ะอ๋อเตรโบอ๋อไม่ใช่ครับผมนะกลายเป็นชื่อว่าเคียวจูโร่ครับผมเคียวชิโร่ผมชอบชอบจำสลับสองตัวกับเคียวจูโร่ที่อยู่ในดาบพิฆาตอสูรที่เป็นตัวไฟนะครับกับเคียวชิโร่เนี่ยจำสลับกันตลอดเลยนะครับผมนะอันนี้อ่ะเท่ากับว่าผมโอกาสเหลือกดอีกแค่ทีเดียวอ่ะผมไม่กดนี้ผมขออันเบอร์ตัวหนึ่งแล้วกันถ้าอันถ้าอันเบอร์มาแบบว่ากดทีเดียวแล้วมาสามเลยอย่างเงี้ยถือว่าดวงผมโคตรบั๊กเอาตรงไหมป๊อกเข้ามาหูจบ อ่ะเดี๋ยวผมไม่นี่แล้วกันผมพักเลยอันนี้เพราะเดี๋ยวผมได้มุใบม่วงมาใช่ไหมได้ใบม่วงมาแล้วเราก็พอนะครับผมโอเคที่ยังมันเลยเอาจริง part นี้แม่งโคตรมันครับผมนะเพราะแม่งมีแบบกาชาแม่งมันจัดไงกาชาแม่งมันจัดเนี่ยเรารับมาเห็นไหมแล้วเราเหลืออีกเท่าไหร่อุ้ยเหลืออีกห้าสิบอ่ะกดได้อีกทีอีกสองที โอ้อันเบอร์ตัวหนึ่งแล้วกันนะขอกันหน่อยกันเป็นไงใจเย็นแบบปึ๊กเข้ามาเอออย่างน้อยก็มาสามสอง จี อาร์ แล้วธงดำอันเบอร์มาหนึ่งตัวป๊อกเข้ามากันเป็นสายมาอันเบอร์ไหมขอหน่อยผมหน่อยโอ้โหใครว่าเนโกะ โอ้โหฮูซาฮูครับผมนะอันนี้ ฮูซาฮูเฉยเลยครับผมนะปึ๊กเข้ามาโอ้โหแล้วอีกทีหนึ่งสุดท้ายอะอันเบอร์มาพักไป อันเบอร์มาแล้วกูพักอันเบอร์มาแล้วกูพัก ห้าพันเพชรที่ใครได้เม้นบอกหน่อยละกันนะผมซิกดิบอโอ้ มาก่อนครับผมจบละ คือยังไงผมก็ต้องแจกห้าพันเพชรผมกดมากกว่านี้ไม่ได้ละเพราะมันจะหมดไงเนี่ยเก้าห้าเหลืออีกสี่สิบอ่ะ โอ้ยกดได้อีกหนึ่งอ่ะเอาอีกทีไป อีกสี่สิบไป บอกอันเบอร์มาหน่อยอยากได้อะไรบ้างไม่ได้นั่นแหละกูว่าแล้วไง ท้อเลยเอาตรงนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมันเอาเพชรคืนได้อยู่แล้วเนี่ยเรามากดตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวรับตรงนี้ปึ๊บเข้ามาแล้วก็มารับเพชรตรงฉายาอีกครับผมนะเพชรมีสามมีหกครับผมนะสามหนึ่งสามหกได้หกอ่ะเท่ากับว่าก็ได้มาเก้าแปดเพชรนะครับผมนี่แปดสิบแปดเพชรแล้วก็เดี๋ยวมารับในนี้อีกเนี่ยรับในนี้ได้อีกเพชรอ่ะมันได้เยอะอ่ะผมทาเลยแล้วกัน นะครับผมนะแล้วก็ไม่เบลอร์เลยนะคือแบบให้ไปเลยครับผมนะแต่ต้องรู้รหัสรู้ password นะปุ๊บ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  อันนี้ปุ๊บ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 อ่าใครได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับผมนะใครที่ได้รหัสนี้ไปนะจ๊ะไป โอเคต่อไปก็เป็นรหัสที่สองเนาะโอเคมา รหัสที่ผมกดมาสองร้อยบาทรหัสแรกถามว่าสองร้อยคุ้มไหมผมมองว่าแม่งเกินละ แม่งเกินแบบเกินคุ้มละเสียสี่ร้อยอ่ะเอาง่ายๆเสียสี่ร้อยเหมือนแบบได้แถมหนึ่งรหัสอ่ะถ้าพูดกับตามตรงแบบไม่อวยเลยนะครับผมนะแต่เหมือนกูอวยแหละนะครับผมนะเออ แต่ก็พูดพูดพูดตรงๆอ่ะวางไปครับผมนะอ่ะ password กูวางไป บางคนบางคนจะเก่งๆหน่อยก็คือจะใส่รอละ <laughs> ใส่ไอดีตรงนี้รอละนะครับผมนะแต่ผมเบอร์ไว้ไงผมให้น้องผมเบอร์ไว้ นะอ่าโอเคเราเปลี่ยนภาษาได้นะอืมสบายที่จะดักกูเหรอที่จะดักกูเหรอไอ้หน้างามไส้ครับผมนะโบเข้ามาครับผมจังหวะนี้รหัสสุดท้ายของเราผมขอแค่ห้าพันเพชรอีกหนึ่งสี่พันเพชรกำลังดี สี่พันเพชรกำลังดีไปเริ่มสี่พันเพชรกำลังดีสี่พันเพชรโอ้ยสามเป็นสามโอ้โหเฮลจัดเลยอันนี้นะครับผมนะอุ้ยแต่ว่าแรงผู้เล่นสองเหรอวะ โอ้ยก็เป็นรู้แล้วมันเล่นสองครับผมนะถ้ามันไปสองแล้วโหแต่ว่าเหรียญแม่งเก้าแสนเลยเหรอวะ เชี่ยเยอะอยู่นะครับผมนะก็พยายามช่วยเต็มที่นะครับผมสองพิรัตนะ เออมันเริ่มต้นสิบบาทสิบบาทคุณก็มีโอกาสที่จะได้ถ้าหากว่าคุณแบบโดนดีๆนะถามว่าผมเคยได้แล้วสิบบาทผมไม่เคยได้นะผมต่ำๆสุดในห้าสิบบาทนะครับผมนะเสียห้าสิบถึงได้นะครับผมนะและได้ห้าพันเพชรด้วยนะครับผมนะง่ายๆเลยนะปุ๊บเข้ามาอุ้ยเดมาโลครับผมนะอ่ะเรียนสองแชร์เดมาโลแบ็กกับเอ่อมีเศษอยู่สามร้อยอ่ะถือว่าใช้ได้เลยครับผมนะอ่ะมีตัวอะไรที่เล่นได้บ้างตัวที่เล่นได้เหรอมีไหมเด็ดๆไหมครับผมนะขอเด็ดๆนะหนึ่งโอ้ลูฟี่มีหนึ่งจะทำเหรียญได้ขอแค่ลูฟี่บาแมนอีกสี่อีกหนึ่งตัวแต่แต่ง่ายๆง่ายๆคือได้รหัสนี้ไปมันมันมีตู้ยี่ห้าอยู่ไงครับผมนะเดี๋ยวผมกดตู้ยี่ห้าให้ดีกว่าไอ้รหัสห้าพันเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้กดตู้ยี่ห้าให้ว่ะจะทันแล้ววะ ขอให้ทันแล้วกันนะใครได้อะ ใครได้ขอให้ทันแล้วกันง่ายๆเนี่ยมันมันอยู่กี่วันอยู่สิบห้าวันโอ้ทันอยู่แล้วผมลงคลิปก่อนอยู่แล้วมั้งมั้งมั้งนะผมนะผมมั้งไปเยอะๆเลยปอเข้ามาปอโอ้โหได้อยู่แล้วไงกูบอกแล้วไงสามลูฟี่มาแล้วนี่ไง ทำไปดิทำเหรียญสามลูฟี่ไปเลยที่รักโอ้โหจังหวะนี้ครับผมโอ้โหแล้วมาเซ็กแมร์เรียบร้อยไหนแมร์ลูฟี่มาอีกหนึ่งอะโหล โกงเกินไป แม้ดูแมร์ลูฟี่พูดวิญญาณก็ไปหนึ่งล้านดวงเลยนะผมนะความจริงมันร้อยดวงนะครับผมอันนี้อืม อ่ะสุดท้าย สุดท้ายขอเป็นเออ ลูฟี่ทาโร่กับโอนงาชิมะได้ไหมครับผมนะบอเข้ามาปึ้งกลายเป็นหมัดทาโร่มีโอกาสได้ปะ สำหรับยาไดกา
刀ねえと侍じゃねえからな。
เออสำหรับจานไดกาครับผมนะมาดิโอ้ยแปดสิบไอสัตว์เอ้ยเดโรซ่า โคตรมันเลยว่ะคลิปนี้เอาตรงๆนะ จริงๆแม่งโคตรมันเลยแล้วแม่งโอ้โหมีเหรียญเหรียญสิบแปดอีกสามกลุ่มหมวกฟางใส่ซับยัดเข้าไปแล้วก็คือเอาง่ายๆเนี่ย ความความความจริงๆเนี่ยคือได้มาใช่ไหมเหรียญสิบแปดสามอันอ่ะไอไอซับสิบแปดอ่ะคุณก็เอามาใส่กับลูฟี่เอ็กเฮดตัวใหม่ได้เลยอ่ะนะครับผมนะคือแม่งโจมแรงอยู่แล้วไง นึกออกปะเราโจมเจ็ดสิบก็ยัดเต็มพิกัดแม็กโลกีอยู่แล้วไงเนี่ยรับไปอีกโอ้โหมันรับรับโอ้มันรับภารกิจได้คือแรงผู้เล่นหนึ่งมันรับภารกิจไม่ได้เว้ยเออนี่คือโจทย์นะครับผมโอเคใครได้รหัสนี้ไปขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับดูจบแล้วเจอเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนนี่รหัสนี้รหัสนี้เอาเอา password นี้ดีกว่า password นี้ดีกว่า ซิงนี้ปัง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 โอเคอ่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอบคุณมากจากใจจริงที่รับดูจบแล้วเจอเจอกันขอคนละไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะครับ แล้วก็ใครสนใจอยากจะส่งเป็นเรื่องของรหัสดองเพจเกม One Piece Bloody Rush เทชคูดก็มีบิดเว็บโซก็มีดากบอลลีเจนก็มีนะครับผมแบ็คโคเวอร์ก็มีนะครับผมนะ เออไม่ว่าจะเป็น Solo Leveling ที่เป็นเกมใหม่ล่าสัตว์ก็มีเช่นกันนะครับผมนะ ก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยกับ zombie k rush dot net ขอบคุณมากๆจากใจจริงนะครับผม บ๊ายบายครับ